อาหารอร่อยทำให้อิ่มท้องอิ่มใจ แต่อาหารที่ท้าทายอาจทำให้เราจดจำมื้อนั้นไม่รู้ลืม ร้านเด็ดบอกต่อวันนี้ พาไปชิมเมนูกะเพราธรรมดา ที่โคตรท้าทาย ท้าพิสูจน์ความเผ็ด ระดับขุมนรก สัมผัสประสบการณ์แสนอร่อยไม่รู้ลืม ที่ร้านกะเพรานรกแตก
เราตั้งชื่อร้านให้มันแตกต่างจากที่อื่นลูกค้าจำง่าย แล้วก็เพิ่มความเผ็ดสำหรับคนที่ชอบทานเผ็ดมากๆกะเพรานะครับเริ่มต้นอยู่ที่ 45 บาทไข่ดาวด้วยเป็น 50 บาทครับผม signature ของร้านก็จะเป็นกะเพราไก่กะเพราไข่เยี่ยวม้ากะเพราหมูสับกะเพราเนื้อกะเพราหมูกรอบหมูกรอบทำเองครับผมวันหนึ่งเราใช้ประมาณ5กิโลกว่าวัตถุดิบต่างๆทางร้านเราใช้ใบกะเพราแดงนะครับมันจะให้กลิ่นหอมความฉุนซึ่งแตกต่างจากกะเพราเขียวนะครับผมใช้พริก3อย่างพริกขี้หนูสวนพริกจินดาพริกกะเหรี่ยงผสมกระเทียมเล็กน้อยซอสเป็นสูตรของทางร้านเองกว่าจะลงตัวก็ประมาณปีหนึ่งครับผมเพื่อรสชาติกลมกล่อมเรามีความเผ็ดนรกให้เลือกถึง10ระดับตั้งแต่ขุม0จนถึงขุม9ขุม0คือแรกเกิดไม่ใส่พริกเลยขุม1ระดับอนุบาลพริกเศษ1ส่วน4ช้อนโต๊ะนะครับเผ็ดนิดหน่อยขุม3มัธยมครับคือเผ็ดกลางๆพริก1ช้อนโต๊ะเป็นระดับมาตรฐานของที่ร้านขุมที่6ระดับนายอำเภอนะครับพริก4ช้อนโต๊ะขุมที่9นรกแตกอย่าแดกเลยนะครับพริก7ช้อนโต๊ะพูนๆนะครับขุมที่9บางคนทานหมดที่ยังไม่เหลือเลยนะครับที่ทานไม่หมดก็มีคืออยากลองเพื่อที่จะได้รู้ว่ามันเผ็ดระดับประมาณไหนได้ครับผมเพรานะครับทานกับข้าวสวยร้อนๆทำให้อร่อยยิ่งขึ้นแล้วก็มีไข่ดาวอีกสักฟองหนึ่งเพิ่มความอร่อยมากยิ่งขึ้นนะครับผมทางร้านเราเลือกใช้ข้าวตราฉัตร Food Service หุงขึ้นหม้อมีกลิ่นหอมมีเม็ดที่สวยงามทานคู่กับกะเพราทำให้ได้รสชาติที่อร่อยที่สุดครับผม
นอกจากไอเดียดีสะดุดตาสะดุดหูกับความนรกแตกแล้ว ความเผ็ดก็ไม่ใช่เรื่องเดียวที่โดดเด่น แต่เป็นคุณภาพคับจานกะเพรานรกแตกจะอร่อยเหมือนขึ้นสวรรค์ ถ้าได้ทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆคุณภาพดี อย่างข้าวตราฉัตรข้าวหอมฟู้ดเซอร์วิสที่หุงง่าย ใครๆก็หุงได้ ข้าวที่ร้านอาหารมั่นใจเลือกใช้
เราใส่ใจในเรื่องของวัตถุดิบการทำกะเพราต่างๆเรายังพัฒนาไม่ให้อยู่กับที่เราได้เข้าไปศึกษาจากเพจ makro โอเลกาอะคาเดมี่นะครับศึกษาความรู้เพิ่มเติมในการเพื่อพัฒนาร้านของเราไม่ให้อยู่กับที่ให้ร้านเราได้มีศักยภาพในการให้บริการลูกค้าครับผมร้านกะเพรานรกแตกนะครับอยู่ที่ซอยรามคำแหง 68 สามารถมาทานที่ร้านได้นะครับหรือว่าสั่งผ่านแอปต่างๆได้นะครับกะเพรานรกแตกแดกและขึ้นสวรรค์